ช่วงสวนสวยวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมออกมาชมสวนนอกบ้านกันบ้างค่ะ และสวนแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวเล่นกันได้ด้วย เพราะว่าเราอยู่กันที่คาเฟ่ Ripple Coffee Roaster นั่นเองค่ะ
Ripple เนี่ยมันคือแรงกระเพื่อมครับ แรงกระเพื่อมของคลื่นและพลังงานดีๆ ที่เราเชื่อว่ามันเริ่มต้นจากวงหนึ่งแล้วจะแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราอยากให้คนได้รับความรู้สึกดีๆ กลับบ้านไปทุกๆคนนะครับนั้นเนี่ยความรู้สึกดีๆเหล่านั้นก็จะอยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะครับ มุมต่างๆในร้านนะครับ ศิลปะที่เราปราณีตและบรรจงขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ เป็นจุดเริ่มต้นของร้านกาแฟของเรานะครับ เราก็อยากให้ทุกๆคนเข้าไปดื่มด่ำแล้วก็แทรกตัวเข้าไปอยู่ในธรรมชาติจริงๆ
ส่วนแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมมองผ่านๆตอนนี้เนี่ยน่าจะรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่น และก็ได้กลิ่นอายต้นไม้แบบญี่ปุ่นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะมาเป็นคาเฟ่สไตล์แบบนี้เนี่ยใครอยากรู้ว่าพื้นที่เดิมของเขาเป็นอะไรมาก่อนเหรอคะพี่ตุ๊พี่ตั้ม
ครับ อ๋อเป็นพื้นที่บ้านเก่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นป่ากล้วย
แล้วโจทย์แรกก็คือขอให้มีพื้นที่จอดรถ
ครับ
แล้วก็ใส่ต้นไม้ทำกับคาเฟ่มาก่อน
เล็กๆใช่ครับเป็นบ้านแล้วก็เป็นข้างในเป็นที่จอดรถ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งโซนทำเป็นคาเฟ่ครับ ให้รับโจทย์มาทำข้างในก่อนว่าจะออกแบบเป็นยังไงบ้าง โครงสร้างมันมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ให้ผมมาออกโจทย์ทำสวนใหม่
ซึ่งโครงสร้างที่พี่ตั้มบอกว่ามีอยู่แล้วหนึ่งในนั้นก็คือประตูบานนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นการใส่ประตูที่กลมกลืนมากๆ อันนี้ใครเป็นคนออกแบบเหรอคะ
ใช่ครับ พี่แก้วบริษัทอีโคครับ
ค่ะ ก็คือไม้เป็นของทางพี่ตัวด้วย
ของพี่ตัวครับหมดหมดเลยครับ
ก็คือทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้มาเป็นประตูบานนี้
ประตูบานนี้ครับที่บิดเข้าอย่างนี้นะครับ
อ๋อ แล้วเราก็สามารถเดินเข้าไปแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ครับ
โอ้ เข้ามาแล้วเหมือนอยู่อีกเมืองนึงเลยค่ะ
ครับ
มีความแบบเป็นญี่ปุ่นมากๆซึ่งโครงสร้างพวกนี้ก็คือมีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ได้ครับ มีอยู่แล้วครับ
แล้วพอเราเข้ามาปุ๊บเราเห็นภาพนี้เลยพี่ตั้มทำยังไงต่อคะ
ใช่ ก็มาคิดว่าจะทำทางเดินแบบไหนก่อนครับ เพราะตรงนี้มันเป็นปูนครับ
อ๋อ
เพราะเริ่มแรกมัน
อ๋อก่อนหน้านี้เป็นปูนหมดเลย
ใช่เลยครับเป็นที่จอดรถลานจอดรถ
ค่ะ
แล้วพี่ตัวก็บอกว่าทำยังไงดีว่ามันจะเดินจากมุมนู้นมุมนี้ได้ทุกมุมครับ
อืม เป็นหนึ่งในโจทย์ว่าอยากจะให้ทุกจุดมัน
ครับ
connect ต่อกัน
ใช่ครับ
ก็เลยออกแบบทางเดินก่อน
ใช่ครับ แล้วก็วิธีการเดินน้ำอีก เพราะตรงนี้มันเป็นปูน
ค่ะ
ทำยังไงว่าให้น้ำไม่ขังตรงไหน
ค่ะ
ผมก็เลยออกแบบว่าเป็นทางเดินแล้วก็ผสมกับกรวดแล้วให้น้ำมันเดินไปทางโน้นครับ
แบบนี้ไข่แอบถามถึงต้นไม้บริเวณด้านหน้าก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากต้นไม้ที่ดูมีความญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
ก็มีต้นไม้ที่เหมาะกับการปลูกในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าประเทศของเรามันร้อนครับ เอา
ค่ะ
แบบต้นไม้ง่ายๆเลย พวกหนอนปลาดุกพวกเฟิร์นนี่ครับ
อืม
มันเป็นป่าชื้น
ค่ะ
ตรงนี้มันร่ม แล้วจะปลูกไม้กลางแจ้งไม่ได้ เราก็ต้องเอาไม้พวกนี้ที่กึ่งร่มกึ่งแดดเอามาผสมผสานกันครับ
อืม มันเลยทำให้มวลรวมมันดูเป็นมีความ tropical ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าการที่เราเลือกต้นไม้ฟอร์มไม่ได้สูงมาก
ใช่ครับ
มันเลยทำให้เวลาคนที่เขาอยู่ในคาเฟ่
มอง ใช่ครับ
เขาสามารถมองทะลุไปได้เลยคือไม่มีอะไรบังสายตาเขา
มาเลย ได้เลยครับ ใช่ครับ อันนี้กีบแรดครับ อันนี้ผมญี่ปุ่น
อ่าน่ารักเชียว เขาจะออกดอกแบบนี้ตลอดเลยไหมคะ
ใช่ครับ มันก็จะสลับมีใบมีสีมีดอก
ค่ะ แต่ว่าใดๆคือต้นไม้ตรงนี้ดูแลง่าย
ดูแลง่าย ไม้ที่อยู่ในร่มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
มันไม่ชอบแสงอยู่แล้ว
ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้คือมีอยู่แล้วไหมคะพี่ตั้ม
มีอยู่แล้วครับ
มีต้นอะไรบ้างเหรอคะ
มีมะขามป้อมไทย อันนี้ป้อมอินเดียครับ มันจะใบมันจะแตกต่างกันครับ
มัน
อันนี้ใบจะยาว
อ๋อ
อันนี้ใบจะสั้น
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นไทยจะสั้นกว่า
ใช่
ถ้าเกิดอินเดียใบจะยาวกว่า
ใช่ครับ ลูกก็แตกต่างกันด้วย
อ๋อ หน้าตาลูกก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้ ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่ครับ
แล้วตำแหน่งของต้นไม้ใหญ่ๆ ก็คือเขาวางแบบนี้อยู่แล้วอย่างนี้เลย
ต้นไม้ใหญ่ๆ มันมีอยู่แล้วครับ
และนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองภาพกว้างๆนะคะ จะเห็นว่าทางเดินเนี่ย ก็คือมีทั้งตัวโค้ง มีทั้งเหลี่ยมที่ไม่เท่ากันเลย อันนี้อยากรู้ว่าดีไซน์ยังไงเหรอคะพี่ตั้ม
ดีไซน์ curve นี้เพราะผมฝั่งนี้กั้นดิน ฝั่งนี้กั้นน้ำครับ
ค่ะ
มันมีสองฝั่งครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วคือไม่ใช่แค่ดีไซน์เพื่อความสวยงามแต่ว่ามันมีฟังก์ชันของเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครสังเกตเห็นว่าตัวแผ่นหินเนี่ยไม่เท่ากันเลย ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วย
ครับเพราะ
อันนี้มีผลกับการเดนน้ำไหมคะ
มีครับ เพราะบางส่วนมันแคบมันเล็กบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะตรงนู้นมันเป็นทางเดินเข้ามา
ค่ะ
เราต้องทำเล็กหน่อยหนึ่งเพื่อจะให้เดินสบายสบาย แล้วมันอยู่ตรงกลางนี้
อืม
เพราะอนาคตว่าคนมากินกาแฟมันยืนถ่ายรูปได้เยอะๆหน่อยครับ
อืม ก็คือทำให้เป็นแผ่นใหญ่สำหรับเดินสะดวกแล้วก็รองรับจำนวนคนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เก้าอี้ไม้ตรงนี้น่ารักมากเลยค่ะ
ครับเป็นของพี่ตัวอยู่แล้ว เพราะพี่ตัวชอบสะสมไม้
ค่ะ
ก็เลยเอามาตั้งเป็นที่นั่งให้แขกนั่งรอกาแฟครับ
อืม แต่ว่ามูดมันเข้ากับบรรยากาศสวนมากๆเลยค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นทางเดินเป็นหินฟองน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วต้นไม้ที่ปลูกแซมตรงนี้คือมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีหนวดปลาดุก มีเฟิร์น
ค่ะ
ให้มันเตี้ยๆ ไม่ให้มันสูงกว่าทางเดินเยอะกว่านี้ครับ
อืม ค่ะ อย่างตัวบ่อปลาคาร์ฟอันนี้คือสูงประมาณเท่าไหร่เหรอคะความลึก
บ่อปลาคาร์ฟความลึกประมาณเมตรหนึ่งครับ
แล้วพอมันมีระบบเดนน้ำมันเกี่ยวเนื่องกับระบบกรองเราด้วยไหมคะ
เกี่ยวครับ มันมีกองอยู่ตรงนู้นครับ เพื่อจะให้เดนน้ำให้เข้าบ่อกอง
อ๋อ บ่อกรองก็คืออยู่ด้านใต้
ใช่ครับ
ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ก็ได้
ได้ครับ จุดถ่ายรูป
อย่างตัวอาคารตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ทางคุณตัวให้พี่แก้วเป็นคนออกแบบให้
ค่ะ
เป็นที่จุดขายตรงนี้ เพื่อจะมองเห็นน้ำตก
อืม
แล้วก็ให้แขกนั่งห้อยขาตรงนี้ครับ
แล้วแบบนี้เขาตั้งใจเป็นจุดชมวิวความสูงของต้นไม้ล่ะคะ
ความสูงผมก็ไล่หลั่นระดับสายตาลงมาหาน้ำตกครับ
อืมแต่ว่าห้ามบัง
ใช่ครับ
อืมก็จะสูงประมาณขอบโต๊ะไม่เกินนี้
ใช่ครับไม่เกินขอบโต๊ะครับ
ทางแขกสามารถมานั่งชมวิวบริเวณนี้ได้หรือว่าจะเดินชมสวนตรงทางเดินนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เดินตรงเข้าคาเฟ่ได้เลย
จุดนี้ก็เดินเข้าไปคาเฟ่ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่ตัวเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่ตัวนะคะ เจ้าของร้านนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนจะไปพูดคุยกับพี่ตัวค่ะ อยากรู้ว่าเมนูที่อยู่ด้านหน้า อันนี้คือเมนูอะไรบ้างคะ
ก็แบ่งเป็นเครื่องดื่มกับขนมนะครับ
ค่ะ
ก็ขนมของเราเป็นสโคนสูตรพิเศษของที่ร้าน เราปรับปรุงขึ้นมานะครับ เพื่อให้มีความ texture ที่ค่อนข้างฟู นุ่มกรอบนอก นุ่มในครับ
ค่ะ
ค่อยๆปรับสูตรจนได้จนได้สโคน
ค่ะ
signature ของร้านเรานะครับ ซึ่งในตอนนี้ตอนที่เราเปิดตัวตอนนี้มีสโคนทั้งหมดอยู่ เก้า หน้า นอกจากตัวสโคนที่เราอบเองนะครับ
อืม
ตัวหน้าตัวไส้ทั้งหมดเราก็ขึ้นเองเคี่ยวเองทั้งหมด
ก็คือทำเองทั้งหมดแล้วก็สามารถสั่งมาเป็นเหมือนเซต
นะครับ ทำเองทั้งหมด
afternoon tea แบบนี้ได้เลย
ใช่เลย ใช่เลยครับ
แล้วอย่างเครื่องดื่มล่ะคะ
ก็แน่นอนครับเราเป็นโรงคั่วกาแฟนะครับก็เราจะมีกาแฟให้เลือกหลากหลายมาก
ค่ะ
sourcing กาแฟเนี่ยจากเกษตรกรที่เราให้ความร่วมมือเป็นพันธมิตรระยะยาวนะครับ เราร่วมขึ้นไปพัฒนา
ค่ะ
กระบวนการผลิตกาแฟกับเขาไปช่วยกันส่งเสริมดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
แล้วนอกจากกาแฟอ่าเราก็จะมีเป็นเครื่องดื่ม
อืม
ชาเขียวครับ ก็เป็นเมนูที่ขายดีมาก ตอนนี้ก็เป็นกระแสคนก็ชอบถามหาชาเขียวนะครับ เราใช้ชาเขียวเกรดพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ เริ่มเข้าใจเลยว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องถามพี่ตั้มค่ะว่า
ครับ
กว่าจะเห็นสวนในรูปแบบที่เราไปเดินชมกันมาเนี่ยจุดไหนยากที่สุดคะ
ครับ ครับ จุดทางเดินครับ เพราะมันเป็นปูนครับ
เป็นปูน
การเดินน้ำ
อืม
การออกแบบทางเดิน มันจะยากตรงนี้แหละครับหินเยอะอยู่ครับ
ค่ะ ไหมคะ
ประมาณหินที่ใส่ประมาณสี่ตัน
แปลว่าจริงๆแล้วปูขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยถูกไหมคะ
สิบประมาณสิบเซนครับ และข้างล่างเราก็จะวางคิวเดน
อืม
เพื่อจะให้มันกรองน้ำ เดนไปหาที่เดนน้ำครับ
ค่ะ แล้วตอนที่ทำได้เล่าให้พี่ตัวฟังไหมคะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้
ไม่ได้เล่าครับ ผมเล่นเล่นสดๆแล้วให้พี่ตัวดูด้วย
ตอนคุณตั้มมาก็ก็คุยคอนเซ็ปต์กว้างๆเร็วๆครับว่าจริงๆเราเราอยากสร้างธรรมชาติที่บริสุทธิ์เนาะที่งดงามเรา
ค่ะ อืม
อยากสร้างร้านกาแฟที่เราอยากนำเชิญชวนให้คนเนี่ยเข้าไปอยู่ในธรรมชาติ
ค่ะ อ
นะครับนั่นเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบคุยกับคุณตั้มไว้แล้วเนาะ
ืม
ครับ
ส่วนต้นไม้ใหญ่หรือตัวบ่อน้ำตกอะไรที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยคุณตั้มก็พูดพูดสักพักหนึ่งผมก็บอกว่าโอเคแล้วแต่คุณตั้มเลย
ครับ
ครับแล้วก็คุณตั้มก็
ก็ลุยยาวเลยครับ
ลุยยาวเลยครับ
อยากรู้ว่าจุดไฮไลท์ของคาเฟ่เราที่คนชอบมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันคือบริเวณไหนล่ะคะ
ครับก็ไฮไลท์ หลักๆที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคือประตูวงกลมนะครับซึ่ง
อืมด้านหน้า
ใช่ครับซึ่งประตูเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแก้วคุณคำรณสุทธินะครับท่านก็มาช่วยเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ช่วยออกแบบในหลาย ๆ มุมที่เป็นสวน hardscape นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูทรงโค้ง หรือแม้กระทั่งระเบียงที่นั่งห้อยขาตรงนี้นะครับคุณแก้วก็มาช่วยครับ
ค่ะ
ก็เป็นมุมที่ทุกคนได้ผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปดื่มด่ำแล้วก็แทรกตัวเข้าไปอยู่ในธรรมชาติจริงๆ นะครับ
อืม
ถึงแม้บางครั้งอากาศข้างนอกจะร้อนกว่าในห้องแอร์ แต่ข้างนอกก็จะมีคนมานั่งตลอดเวลาเลยครับ
อืมถึงแม้ว่าจะมีแดดส่องลงมา
ใช
ก็ยัง่มีมุมที่ร่มรื่นให้คนสามารถไปนั่งเล่นได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
เรียกว่าเป็นสวนแล้วก็คาเฟ่ที่ถูกร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้มาถูกไหมคะทั้งสามคนเลยไม่ว่าจะ
ใช่เลยครับ
ครับ
เป็นคุณตัวคุณแก้วแล้วก็คุณตั้มที่ช่วยแบบว่า create ทุกอย่างออกมาให้มันกลมกลืนแล้วก็เข้ากันมากๆ
ใช่ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้ เข้ามาชมสวนที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ร่มรื่นแบบนี้ รวมไปถึงสามารถมานั่งชิมเครื่องดื่ม สดชื่นสดชื่น ขนมอร่อยๆเนี่ยไข่แนะนำเลยค่ะ Ripple Coffee Roaster นะคะ วันนี้ไข่ต้องขอขอบคุณพี่ตัวแล้วก็พี่ตั้มนะคะ ที่มาแชร์ไอเดียให้กับไข่และก็ชาวบ้านและสวนทีวีได้มาดูกันในวันนี้ค่ะ